ตอนนี้ที่โชว์อยู่นะครับไอตัว เป็นซองเนี่ยที่โชว์อยู่ก็คือจะเป็นตัว เมล็ดกาแฟคั่วนะครับของทางร้านนะครับเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวเมล็ดกาแฟคั่วของทางร้านเนี่ย ของแฟโฮมเมดนะครับเราจะมีตัวแบบเดียวนะฮะ ผมให้ดูก่อนว่าเมล็ดกาแฟคั่วเราเป็นยังไงนะครับเหมือนอ่ะผมให้ดูที่ขวดก็แล้วกันนะนี่ฮะ เห็นไหมฮะชัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมล็ดกาแฟคั่วของทางร้านนะครับ นะฮะ แฟโฮมเมดนะครับ อ่า คือเมล็ดกาแฟคั่วของเราเนี่ยเป็นยังไง แจ้งนิดนึงก่อนนะครับของเราเนี่ยทางร้านของเราจะมีตัวเมล็ดกาแฟคั่วเนี่ยแบบเดียว นะฮะแบบเดียว แบบเดียวก็หมายความว่ามันจะเป็นคั่วยังไงคือมันเป็นสูตรของการคั่วของทางร้าน เราออกแบบตัวเมล็ดกาแฟคั่วมานะครับ คือเพื่อที่จะให้ลูกค้า ทุกๆคนนะครับที่เอาไปชงดื่มหรือเอาไปชงขายเนี่ยให้มันจบอยู่ในตัวซองเดียว ก็หมายความว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเมล็ดกาแฟคั่วอ่อน ใช่ไหมฮะมันจะมีกลิ่นหอม ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเมล็ดกาแฟคั่วกลางเนี่ยมันก็จะมีความหอมและความเข้ม ถ้าเกิดเป็นเมล็ดกาแฟคั่วเข้มมันก็จะเป็นความเข้มนำความหอมตาม ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาแยกถ้าเกิดเราอยากจะได้แต่ละรูปแบบไป แต่อันนี้คือทางแฟโฮมเมดนะครับเราคั่วนะเราคั่วจากประสบการณ์ของเรานะครับโดยที่ตัวทุกๆคนเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบ่งแล้วนะครับว่าจะเอาเป็นแบบอ่อนกลางเข้มจะเอาแบบหอมนะฮะหรือจะเอาเป็นแบบเข้มเพราะว่า ตัวรสชาตินะครับตัวเอกลักษณ์ของตัวกาแฟเนี่ยมันจะอยู่ในซองเดียวก็คือจะมีความเข้มความหอม แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนเนี่ยจะได้กลับไปก็คือดื่มแล้วเหมือนจะจบแต่มันไม่จบก็คือกลิ่นมันจะตีขึ้นจมูกนะฮะตีขึ้นจมูกก็คือกลิ่นมันจะฟุ้งขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัวแฟโฮมเมดนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทก็คือเราจะมาลดเหลือจากหนึ่งร้อยหกสิบบาทเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทเมล็ดกาแฟคั่วแบบซอง สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับสองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปชงดื่มนะครับเราไปชงดื่มนะครับ จะเอาไปชงเป็นเมนูร้อนเนี่ยมันก็จะได้ทั้งหมดสามสิบสองแก้ว นะสองร้อยห้าสิบกรัมแต่ถ้าเกิดเป็นเมนูเย็นเนี่ยจะได้สิบหกแก้วเราซื้อตัวกาแฟสดต่อแก้วเนี่ย นะแก้วหนึ่งเมนูเย็นก็เท่าไหร่ห้าสิบบาทสองแก้วเท่าไหร่ฮะ หนึ่งร้อยนะสามแก้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ นะสามแก้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอ่ะเหมือนตัวนี้เนี่ยราคาปกติก็อยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเอาดื่มสามแก้วนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนี่ยเราเอาไปดื่มได้เป็นเมนูเย็นเนี่ยสิบหกแก้วคุ้มมากนะครับคุ้มมากนะครับถ้าเกิดเราซื้อห้าสิบบาทต่อแก้วสิบหกแก้วเท่าไหร่ครับโอ้สิบหกแก้วก็ประมาณ แปดร้อยบาทมั้งครับแต่นี่คือเราไปชงเองเพราะบางคนเนี่ยอยากจะดื่มแบบชงเองก็มีนะครับ ผมแจ้งนิดนึงครับตัวซองของเราเนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะมันจะเป็นซองซิปนะมันจะเป็นซองซิปนะแล้วก็ปิดผนึก นะครับเราออกแบบมาแต่เราไม่มีตัววาล์ว ระบายอากาศออกนะครับเพราะมีเหตุผลครับว่าที่ทำไมเราไม่มีตัววาล์วระบายอากาศออก เราต้องการที่จะกักเก็บกลิ่นของตัวเมล็ดกาแฟให้นานที่สุดนะเพราะว่าตัววาล์วเนี่ยมันข้อดีก็คือมันช่วยระบายก๊าซนะของตัวเมล็ดกาแฟออกกลิ่นความหอมมันก็ออกไปด้วยเพื่อที่ไม่ให้ซองมันบวมเกินไป ทำไมถึงเราไม่มีวาล์วแต่เราจะมีปัญหาคือถ้าเกิด เอาไปแล้วเนี่ยมันจะบวมถ้าบวมมากๆมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรจะแตกออกมาใช่ไหมครับก็เลยเราเนี่ยจะ ทำเขาเรียกว่าอะไรจะแพ็ค เมล็ดกาแฟใส่ในซองเนี่ยต่อเมื่อทุกๆครั้งที่มีออเดอร์นะครับเพื่อที่จะเก็บกลิ่นนะครับให้นานที่สุดนะครับแต่ตัวอายุตัวกาแฟเหมือนเราเห็นทั่วไปนะครับก็คือสามารถที่จะเก็บ ไว้ได้หนึ่งปีนะครับแต่ว่าเราจะไม่แนะนำให้เก็บแบบนั้นนะครับเพราะว่าความเป็นจริงเราคงจะไม่เอาตัวเมล็ดกาแฟคั่วไปชงดื่มนานถึงขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนสงสัยนะครับว่าตัวเมล็ดกาแฟคั่วเนี่ย เวลาเราเอาไปเก็บเนี่ยมันจะเก็บได้ยังไงเพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นหรือความหอมหรือรสชาติมันลดน้อยลงมาก ถ้าเป็นตัวแบบเมล็ดแบบนี้ฮะเนี่ยนี่คือเมล็ดนะฮะแบบเมล็ดนะฮะ ผมให้ดูนิดนึงอ่าเนี่ยเราแกะมาดูก่อน เนี่ย เราแกะมาดูก่อนนะครับเนี่ยจะเป็นซองซิปนะครับด้านในก็จะเป็นตัวเมล็ดกาแฟคั่วนะครับของทางร้านนะครับ เนี่ยเหมือนที่ทำไมเราออกแบบมาเป็นซองซิปเพราะว่า เวลาเราใช้เสร็จ เราก็ปิดผนึกได้นะครับปิดผนึกได้นะมันก็จบแล้วมันก็ง่ายแล้วมันจะไม่มีวาล์วตัวระบายอากาศออกนะมันก็จะช่วยเก็บกลิ่นให้เราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวเมล็ดกาแฟคั่วนะครับเราจะเก็บเพื่อที่จะเอาไว้ดื่มเนี่ย ยังไงที่ไม่ให้รสชาติหรือกลิ่นมันหายไปมากถ้าเป็นตัวเมล็ดกาแฟคั่วนะครับหนึ่งเดือนเฉพาะเมล็ดนะครับตัวเมล็ดเนี่ยหนึ่งเดือน จะเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดเลยจากหนึ่งเดือนเนี่ยกลิ่นรสชาติมันก็จะลดลงนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบบดนะถ้าเกิดเป็นแบบบดเนี่ย แค่ครึ่งเดือนนะฮะครึ่งเดือนก็พอก็เหมือนที่ผมบอกว่าวางแผนดีๆว่าเราดื่มกาแฟวันหนึ่งกี่แก้วนะครับนะแล้วเราดื่มกาแฟร้อนหรือเย็นนะครับเหมือนถ้าเกิดสองร้อยห้าสิบกรัมตัวนี้ที่ผมเอามาลดราคาจากหนึ่งร้อย หกสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยนะครับ เอ่อมันจะเหมาะสำหรับคนที่ดื่มเมนูร้อนนะครับถ้าเมนูร้อนเนี่ยถ้าเกิดเราดื่มวันละแก้วมันก็จะประมาณหนึ่งเดือนพอดี แต่ถ้าเกิดเราดื่มเป็นเมนูเย็นนะครับมันก็จะได้ประมาณสิบหกแก้ว นะครับมันก็จะอยู่ประมาณครึ่งเดือนนะเหมือนสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยมันจะ ถ้าถามผมนะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ดื่มวันละแก้ว นะดื่มเมนูร้อนวันละแก้วหรือถ้าเกิดเมนูเย็นก็ได้ครึ่งเดือนแล้วก็ซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยแบบนี้วางแผนแบบดีๆเพื่อที่จะแบบเราได้ดื่มกาแฟแบบ รสชาติมันจะไม่ลดทอนลงนะครับกลิ่นมันก็ยังคงคงคงโอเคอยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดเลยหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยตัวกลิ่นอะไรมันก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆตามเวลานะครับตามแล้วก็สามารถที่จะแบบสั่งนะฮะเป็นแบบบดหรือเป็นแบบเมล็ดนะราคาเดียวกันแต่ทุกอย่างที่บอกมานะครับเราต้องลอง เอ่อเราจะมาคุยถึงเรื่องอะไรฮะตัวอะไรดี เหมือนคราวที่แล้วที่ผมพูดไปฮะก็คือคนเราเนี่ยจะดื่มตัวกาแฟเนี่ยต่อวันเนี่ย ประมาณ เท่าไหร่นะครับเหมือนที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นตัวกาแฟสดนะครับ เมนูเย็นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดดื่มแล้วให้สุขภาพให้ได้กับสุขภาพนะไม่ใช่ทำให้สุขภาพเสียนะครับนะฮะก็วันหนึ่งไม่เกิน สามแก้วถ้าเป็นเมนูเย็นนะครับเมนูสด กาแฟสดนะครับเมนูเย็น แต่ถ้าเกิดเป็นเมนูร้อนเนี่ยเราจะดื่มได้ ต่อวันนะครับ หกแก้ว นะฮะ หกแก้วนะครับหกแก้วทำไมถึงสามแก้วหรือหกแก้วก็เพราะว่ามันจะมีคาเฟอีนเนี่ยครับ คาเฟอีน ดื่มให้พอเหมาะมันจะมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับทำไมคนเราดื่มกาแฟเห็นไหมที่เราดื่มกาแฟเพราะอะไร แน่นอนนะเราดื่มกาแฟเพราะหนึ่งมันเราชอบแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราดื่มแล้วเนี่ยมัน มันจะได้ก็คือประโยชน์ต่อร่างกายเพราะคาเฟอีนเนี่ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นสื่อประสาทนะครับก็เป็นการกระตุ้นสมองแล้วก็อย่างหนึ่งมันจะทำให้เราตื่นตัวกระปรี้กระเป๋าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับนั่นแหละคือประโยชน์ของคาเฟอีนแต่ถ้าเกิดเราดื่มเขาเรียกว่าอะไรเราดื่มเยอะเกินไปเกินปริมาณปริมาณเหมือนที่ผมแจ้งไว้นะครับว่าต่อคนเนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยมิลลิกรัมแต่บางผลการวิจัยบอกว่าสี่ร้อยมิลลิกรัมแต่ผมเอาแบบนี้ดีกว่าจากประสบการณ์เนี่ยสามร้อยมิลลิกรัมเนี่ยมันโอเคโอเคในความรู้สึกที่เราเรา test อยู่นะครับนะเรา test อยู่ แต่บางคนก็ยังงงว่าไอ้พูดว่าสามร้อยมิลลิกรัมเนี่ยมันคืออะไรผมอยากจะให้รู้ตัวเลขก่อน พอเรารู้ตัวเลขนะครับเราก็จะรู้อ่าเราก็จะรู้ปริมาณตัวคาเฟอีนแล้ว แต่พอเรารู้ตัวเลขเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้จำนวนแก้วที่เราดื่มในแต่ละวันด้วยนะครับเหมือนเมนูเย็นเหมือนที่ผมแจ้งไว้สามแก้ว สามแก้วในที่นี้ความหมายก็คือ หนึ่งแก้วเนี่ยเมนูเย็นเนี่ยมันจะใช้ตัวกาแฟเนี่ยสองช็อต นะครับถ้าเป็นเมนูร้อนจะใช้ตัวกาแฟหนึ่งช็อต ตัวเมนูเย็นมันจะใช้กาแฟสองช็อตกาแฟสองช็อตในที่นี้คือหนึ่งช็อตเนี่ย หนึ่งช็อตนะจะมีคาเฟอีน ห้าสิบมิลลิกรัม สองช็อตก็หนึ่งร้อยมิลลิกรัมเหมือนเมนูเย็นจะใช้สองช็อต เมนูร้อนใช้ช็อตเดียว เสียส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยบอกว่าเมนูเย็นถ้าเกิด สามแก้วแก้วหนึ่งมันจะมีคาเฟอีนอยู่ที่ ร้อยมิลลิกรัม สามแก้วก็สามร้อยมิลลิกรัมพอดีเลยมันก็ดีต่อร่างกายนะครับแล้วถ้าถามว่าแล้วดื่มกาแฟดีต่อร่างกายสามแก้ว แล้ว เราใส่นมใส่น้ำตาลไอ้นั่นอยู่ที่ความชอบแต่ถ้าถามผมว่า เป็นไปได้ อ่าเป็นไปได้นะครับไอ้พวกใส่ใส่พวกน้ำตาลอะไรพวกนี้ความหวานก็ลดลงบ้างหรือไม่งั้นก็ เขาเรียกอะไรนะวันหนึ่งก็ดื่มวันละแก้วก็ได้ถ้าเกิดเป็นใส่พวกน้ำตาลหลังจากนั้นก็เป็นเมนูที่แบบ ไม่มีน้ำตาลก็ได้นะไม่มีน้ำตาลก็ได้ก็มีหลายอย่าง ก็แล้วแต่เราเลยเราจะดื่มแบบ ลาเต้อ่าเอสเปรสโซ่เย็นนะครับหรือคาปู นะฮะหรือคาปูก็ได้ครับก็บอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลส่วนมากเมนูเย็นจะเป็นสองช็อต ยกเว้นลาเต้ เมนูเย็นจะมีแค่ช็อตเดียวอ่าเราจะรู้แล้วว่าเออเราดื่มลาเต้เนี่ยมันมีแค่ช็อตเดียวเนี่ยเราจะได้รับคาเฟอีนแค่ห้าสิบมิลลิกรัมอ่ายังไม่เกินยังไม่เกินแต่ถ้าเกิดเป็นเมนูเย็นอย่างอื่นนะฮะก็ส่วนมากจะเป็นสองช็อตนะครับก็จะเป็นร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งแก้ว อ่าร้อยมิลลิกรัมต่อหนึ่งแก้วนะครับอ่าเอาแบบนี้ด้วยกันผมพูดว่าสองช็อตแล้วกันเมนูเย็นนะวันหนึ่งเราดื่มได้สามแก้ว มันจะได้กินพอ ประมาณกับร่างกายแต่บางคนดื่มสามแก้วแล้วเนี่ยก็รู้สึกใจสั่นนะครับรู้สึกใจสั่นเหงื่อแตกที่มือก็ได้เพราะว่าผมก็ดื่มได้แค่วันหนึ่งสองแก้วแค่นั้นเองสามแก้วมันก็จะรู้สึกใจสั่นเหมือนกันทั้งๆที่มันยังไม่เกินนะแต่มันก็เหมือนที่ผมบอกอยู่ที่ร่างกายของแต่ละคนแต่ยังไงเนี่ยโดยหลัก อย่าให้เกินสามแก้วถ้าสามแก้วแล้วมันไม่ดีต่อร่างกายครับ ผมก็เลยจะบอกทุกๆคนว่าอย่าดื่มเลยฮะดื่มแบบนั้นนะมันดื่มแล้วมันทำลายตัวเองมันทำร้ายตัวเอง คือดื่มมันไม่ได้ถ้าดื่มแบบนั้นมันจะโดนโดนอย่างอื่นนะเพราะว่าถ้าเกิดเราดื่มตัวคาเฟอีนเกินไปจากร่างกายที่ต้องการเนี่ย หนึ่งมันจะทำให้เราร่างกายเราตื่นตัวเกินไปและอย่างหนึ่งคือการพักผ่อนมันจะไม่เพียงพอ ทุกอย่างมันมีทั้งดี และเสีย อยู่ที่เราอะ ให้รู้เท่าทันมันก่อนเวลาเราจะไปใช้ประโยชน์มันเนี่ยต้องทำยังไง ถ้าเกิดเราดื่มเกินเนี่ยมันจะมีข้อเสียเยอะแยะ ยังไม่เกิดตอนนี้อนาคตข้างหน้าเกิดผมก็เลยบอกว่า พยายามเน้นบ่อยๆนะว่าดื่มกาแฟให้ดีต่อเราอ่ะมันจะต้องดื่มยังไงนะครับต้องดื่มยังไงเมื่อถามผมเลยว่าดื่มกาแฟแบบไหนที่ดี มันก็แล้วแต่รูปแบบแล้วก็แล้วแต่ร่างกายคนเราแต่ให้รู้หลักว่าเมนูเย็นเราดื่มไม่เกินสามแก้วเมนูร้อนกาแฟสดนะครับเราดื่มไม่เกินหกแก้ว ต่อไปทุกคน จะได้ทราบไงว่าเอ้ยเราดื่มกาแฟอ๋อโอเคเราชอบดื่มเมนูเย็นเราไม่เกินสามแก้วเออเราดื่มเมนูร้อนเราไม่เกินหกแก้ว นะครับนะก็ตามนั้นเลยรู้ไหมว่าตัวอเมริกาโน่เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งเมนูที่แบบโชว์โชว์รสชาติของตัวกาแฟของทางร้านกลิ่นเป็นยังไงนะครับรสชาติของตัวกาแฟเป็นแบบไหนมันจะเป็นตัวโชว์เลยนะ นอกอ่านอกเหนือจากที่เราดื่มเป็นช็อตนะครับเพราะดื่มเป็นช็อตนะ มีไหมมีบางคนแบบออกกำลังกายดื่มเป็นช็อตก็ได้นะครับเหมือนลูกค้าผมก็กาแฟสกัดเย็นอ่าถ้าเกิดใครเคยเข้ามาฟังก็จะรู้ว่ากาแฟสกัดเย็นเป็นยังไงทางร้านของ แฟโฮมเมด เนี่ย เราอยู่กรุงเทพนะครับแถวเดอะมอลล์บางกะปิย้ำอีกครั้งนะเราอยู่กรุงเทพแถวเดอะมอลล์บางกะปิเผื่อว่าถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ สามารถที่จะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แฟโฮมเมด เพราะเรามีจำหน่ายตัวกาแฟสดและก็ตัวเมล็ดกาแฟคั่วด้วยทาง Delivery ถ้าเกิดใครอยากลองแบบ test อยากลองชิมตัวกาแฟก็ลองชิมได้กาแฟเราไม่ได้บอกว่าอร่อยนะครับกาแฟเราไม่ได้บอกว่าดื่มแล้วมันอร่อย แต่เราทำเราคั่วกาแฟมา เพื่อที่จะสร้างเอกลักษณ์ของทางร้านแล้วผมเป็นคนขี้เกียจ <laughs> เป็นคนขี้เกียจหมายความว่าไม่อยากจะแบ่งแล้วว่าเอ่ออยากจะดื่มหอมก็ ซื้อคั่วอ่อนมา อยากจะดื่มเข้มก็ซื้อคั่วเข้มมานะครับซื้อคั่วเข้มมาหรืออยากจะได้ทั้งหอมทั้งเข้ม ก็ซื้อคั่วกลางมานะครับซื้อคั่วกลางมาแต่กลางมันก็จะมีความหอมเข้มตามหลังมาแต่คั่วเข้ม มันก็จะมีความเข้มนำความหอมตามมันแล้วแต่ชอบเลยแต่ของเราเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งเข้มทั้งหอมแล้วก็กลิ่นมันจะฟุ้งเหมือน ลูกค้าที่เปิดร้านชงกาแฟขาย ก็จะซื้อตัวเมล็ดกาแฟคั่วของเราเนี่ยเอาไปชงขายเพราะว่าทางร้านไม่ต้องไปแยกเลยฮะว่าจะเอาเป็นอ่อนกลางเข้ม ให้มันเสียเวลานะครับบางครั้ง บางโปรไฟล์หรือเมล็ดกาแฟคั่วบางอย่าง เรา อยู่จุดนั้นมันขายไม่ออกมันก็จะค้างสต็อกแต่แบบนี้เนี่ยของเมล็ดกาแฟคั่วแฟโฮมเมดเนี่ยมันก็จะจบเราไม่จำเป็นต้องสต็อกแล้วว่าอ่อนกลางเข้มนะครับไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะไปแยกนะครับแล้วของเราเนี่ยเอาไปทำเมนูร้อนได้เมนูเย็นได้นะครับแล้วก็เอาไปดริฟได้นะครับแล้วก็เอาไปทำเมนูกาแฟสกัดเย็นได้